แล้ววันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ NDPP สไนท็อปจักรวาลนะครับผมแต่วันนี้นะครับผมเราจะไม่ได้มาเป็นสไนท็อปจักรวาลนะครับผมแต่ว่าเราจะมาเป็นพี่พจน์พาซ่านั่นเองนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมก็ต้องขออนุญาตแล้วก็ขอเอ่ยชื่อพี่พจน์หน่อยนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็น FC ของพี่พจน์นะครับผมก็คือแบบ FC ตัวน้อยนั่นแหละแล้วก็พี่พจน์เนี่ยเป็นไอดอลนะครับผมในการทำคลิปหรือว่าการเล่นเกมนะครับผมคือแบบผมชอบมากๆนะครับผมติดตามดูทุกคลิปนะครับผมวันนี้ก็จะมาลองปลอมตัวเป็นบ้างนะครับผมไม่ได้ปลอมตัวหรอกก็คือแบบอยากจะลองเป็นบ้างนะครับผมว่าเราจะเป็นได้ไหมเราจะคล้ายๆไหมหรือว่ายังไงเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับผมว่าในเกมเราจะเหมือนไหมแต่อย่างแรกเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชื่อให้ดูนะครับและตอนที่ผมเปลี่ยนชื่อนะครับผมก็ได้ประสบปัญหากับการที่แบบชื่อซ้ำเยอะมากๆเลยนะครับผมก็คือแบบพี่พจน์มีชื่อแบบซ้ำแบบเยอะมากๆนะผมไม่รู้ว่าน้องๆแบบก็ FC เยอะจริงๆอะเนาะแต่แบบผมตั้งไม่ได้เลยนะผมไม่ว่าจะเป็น PPZ 986 563 78 อะไรไม่มีเลยนะครับผมแบบไม่มีจริงๆนะครับที่จะตั้งก็เลยตั้งเป็น NDPP X PPZ นะครับผมประมาณนี้ก็ต้องขอตั้งเลยแต่ว่าผมตั้งแบบเนี่ยทุกคนผมให้ดูเลยก็คือแบบผมตั้งไปเยอะมากชื่อแบบซ้ำหมดเลยนะครับเราก็เลยต้องตั้งแบบนี้นะครับผมและสำหรับใครที่รู้นะครับผมว่าตั้งแบบ PPZ แบบเลขตัวไหนที่มันไม่ซ้ำใครก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับผมสำหรับผมหาไม่เจอนะครับ และแล้วในที่สุดเราก็ตั้งชื่อสำเร็จจนได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยว่าแล้วเราจะเล่นเหมือนพี่พศได้ไหมนะครับผมเราจะเก่งเหมือนพี่พศได้ไหมไปดูกัน แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในแมปแดนชำระบาปนะครับทุกคน ผมก็อาจจะลงบาซิเลียเพื่อนพาลงไหนไม่รู้ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะแยกไปลงบาซิเลียแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ และมีตี้มาลงกับเราด้วยนะครับดูเหมือนว่าจะเยอะมากเลยนะครับข้างหลังนี่แดงเป็นมดเลย
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ไม่ค่อยจะเงียบสักเท่าไหร่นะบาซิเลีย อันนี้ผมกดมา2คนนะครับผมโดยที่ <laughs> ขึ้นไปเอาเลยตัวเดียวเหรอ นี่แน่ มีตัวมา อยู่ข้างล่าง หมดตี้ โอ้ยนี่ผมเปลี่ยนชื่อเป็น PPZ นี่ก็คือรู้สึกว่าจะตึงขึ้นเยอะเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรา ขอหาปืนอื่น ดาว แม่
Triple kill.
รู้สึกว่าตอนนี้เราจะได้คิวเยอะจริงๆเลยครับมีตัวมา รู้สึกว่าอยู่ข้างล่าง
คิว cooldown อยู่
เข้ามาได้นะจ๊ะหมดตี้อีกแล้ว โอ้โหวันนี้เป็นวันของเราหรือเปล่าฮะ หรือว่าเราแต่งตัวเป็นพี่พศแล้วมันจะตึงเกินต้านไปหรือเปล่าเนี่ย ต้องขออภัย ทุกคนที่เจอด้วยนะครับเพราะว่า แม่ เราเป็น FC ของพี่พศอะเนาะพี่พศตึงเราก็ต้องตึงอะเนาะ ก็อาจจะต้องตัดไปหลายตี้อยู่เหมือนกันนะครับที่ลงตรงนี้เนาะ แหม เราก็โหดซะด้วยอ๋อเพื่อนยิงใครเอ่ย เราไปช่วยเพื่อนกันนะครับ ขอเก็บหมวก3แป๊บนึง แม่ เพื่อนยิงไม่บอกเราเลยนะอยู่ตรงไหนเนี่ย มันอยู่ตรงไหนเพื่อน นายไม่ยอมบอกเราเลย ไม่เป็นไรไม่บอกเราไม่เป็นไรเราไม่ยิงช่วย <laughs> รู้สึกว่าจะมีตัวลงใหม่นะครับแล้วก็น่าจะอยู่กัน2ตี้ได้นะตรงนี้ไม่น่าต่ำกว่า2ตี้ละ เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นเอาแล้วกันว่าเราจะสามารถที่จะ ดาว มันจะมีลง1ตัวนี่ไง โอ้โหโดนหัวผมพอดี เหลือเพื่อนแล้วฮะทุกคนเรียบร้อย แม่ รู้สึกว่าเพื่อนเราจะเก่งจริงๆในหมู่บ้านโคโนฮะกันเหมือนเดิมนะฮะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะไปลงพีกันดีกว่าเพราะว่าเป็นเมืองแบบ เมืองเกิดเมืองตุยของ ไม่ใช่ดิพี่โคเขาไม่ตุยนี่หว่าเป็นเมืองบ้านเกิดแล้วกันเรียกว่าเป็นเมืองบ้านเกิดกันแล้วกันเนาะ อู้เดี๋ยวมันจะมีมารวมกับเราตีหนึ่งนะฮะ อุ้ยไม่ใช่ตีหนึ่งแล้วตอนเนี้ย
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ตรงนี้คนเยอะจริงด้วยครับตื่นตัวไว้อยู่ แม่ จิ้งจอกเก้าหางนี่ก็ทำเรามองไม่เห็นอะไรเลยนะ และมีคนลงเยอะอยู่พอสมควรครับก็ต้องระวังตัวไว้ให้ดีๆ เราขอหาปืนดีๆก่อน เราได้ปืนที่อาจจะดีพอตัว และได้เกาะ3ด้วยฮะ แหม เห็นซองนี้ไม่ได้เลยซองใหม่ก็น่าเล่นอยู่นะ โอ้โหนี่ไง ได้ AK มาแล้วทุกคนโอ้นี่ไงมีตัวอยู่ฝั่งขวามือเรานะครับ แหม มายิงกันแถวนี้ไม่เกรงใจพี่บ้างเหรอนอน อยู่ไหนอะ อยู่ฝั่งขวาไหม อ๋ออยู่ฝั่งโน้นเนาะ เราจะวิ่งไปยิงเลยนะแต่ว่าไอ้วอลยังไม่มี มาดิ ก็มาดิครับพี่ ฮะ เขาทิ้งอีกตัวหนึ่งไว้ไหนอะ เดี๋ยวจัดการมา ไม่ได้ละเราต้องหนีก่อน กระสุนลูกซองเราจะหมด น่ากลัวนะฮะ ถ้าเราอยู่นานเกินไป เราขอดูลาดราวก่อน โอเคไม่น่ามีตัวเนาะเราไปดีกว่า วิ่งหนีก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะเสียเปรียบเพราะเราไม่มีกระสุน มีตัว กระสุนหมดอ่ะทุกคนครับ มาแล้วหนึ่งตัวเอากระสุนมาให้เหรอ เอากระสุนมาให้เหรอจ๊ะ แม่พ่อหนุ่มคนนี้ เอากระสุนมาให้เราด้วยนะ
Double kill.
หมด เอา โอ้